อยู่กับ บีมคุงและมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านชื่อว่า
XXL ครับ
วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Survivor นะฮะ
โอ้
ยูคูยูคูนะฮะ ขอโทษขออภัยด้วยนะถ้าเกิด มีกระตุกหรือแหลกหรืออะไรกันบ้างเฮ้ยแอลมันอยู่นิ่งดิ
จ้า
เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะ ไป go
แล้ว เราเกิดใน
โอ้เราเกิดในป่าดงดิบเลยเนี่ยโอ้โคตรโหดอะ เราจะต้องขุดไม้สร้างบ้านก่อนนะ ตัดไม้ตัดไม้ผมพูดผิดนะขอโทษนะ ขอโทษนะครับ
เออต้องกันดิ
จะตัดต้นใหญ่เลย
ต้นเล็กเลยนะครับผม
อย่ามั่วเลยนะ
ก็มีคน ที่ไม่รู้จักก็ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะผมขอโทษนะ ลืมเปิดเสียงไอ้เชี่ยแค่กูว่าแล้วเสียง ต้นหนึ่งได้ไม้8บล็อกนะฮะ
และด้วยอ่ะ
เอาครับโต๊ะครับยัง
ยัง
พี่ครับเอง เอาอยู่ไหนตามมา
แป๊บหนึ่ง
พี่ไปแล้วนะ
เออเราด้วยเอ้ยเห็นชื่ออยู่ อู้ หู ไปเร็ว นี่เดี๋ยววางโต๊ะครับดีเดี๋ยวเอาทำพริกเอ็ก เร็ว
ถามว่ากระตุกไหมโคตรนะฮะ
เออ
ก็ไม่ถึงกับกระตุกจน เบอร์อะไรนะ กระตุกดีๆอะกระตุกแบบ กระตุกเทพๆอะ อะไรประมาณเนี้ย
ทำดาบด้วยเดี๋ยวจะ
เอาแล้วไง
ไม่นั่งขุดเหรอ เดี๋ยวไปขุดมังก่อนนะ ขุดตรงไหนดี
ไปละ
เดินไปอย่างเดียว
ไอ้แกวครับนี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้ยแล้วว่า
โอ้โห มึงเกือบลงแล้วไงสัตว์ เดี๋ยวผมขอไป กระทืบเจ้ามอดหมูก่อนนะ เจ้าหมูน้อย ไปไงมั่ง ไปไหนมาเลย
ตรงนี้โคตร
มึงต้องตาย
ทำไมพี่บิมไม่ลองตีวัว
ไม่ได้ดิ ไอเอลไปขุดไอแกวไอแกวไปขุดหีบขุดที่คราฟมาดิ แล้วตามชื่อขาวมา
ขุดหีบแล้วก็
ครับ แล้วแอลเห็นชื่อขาวมันนะ
เออ
ตามมาเลยนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะเนี่ย
มันแหลกสัสๆเลยเหี้ยอะไรวะ
ทำไมของน้องลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
มึงไม่ใช่ตัวอัดนี่ไอ้สัตว์ ขออภัยนะครับแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจริงๆแล้ว
โอ้เหล็ก
เออเล่นกันต่อเลยไม่ถือสา อะไรใดๆเอาทำไมนะฮะ เซิร์ฟมันครับโอเคขอโทษด้วย ขอโทษนะท่านผู้ชมเมื่อกี้สงสัยผมคงจะออกไป ปิดไอ้นั่นเลยเนาะเซิร์ฟมันเลยหลุดนะ เล่นกันแม่งยาวๆอะ มาเร็ว แล้วก็จะเล่นต่อกันเลยโอ้โหเริ่มลื่นแล้วเริ่มลื่นแล้ว แน่ แม่ง ที่โคตรกระตุกอะสัตว์เคยเห็นมั้งฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเลย
อะไรดังจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะน่าจะมีแกะหรืองัวอยู่ข้างบนนะ ไอ้แกตามมาเลยอะ ว้า โอ๊ยมีเหมืองด้วย นี่มันภูเขาหินชัดๆ
เฮ้ยเมื่อกี้น้องเห็นวัว เออเมื่อกี้เห็นวัว
นี่มันภูเขาหินชัดๆเอ้า
นั่นหาวัว
เราจะมีหินใช้แบบไม่สบายเฉิบเลยอะ รีบตามมาเอา
วัวสองตัวเลยเอาจริงสาม
เราจะมีหินใช้แล้วหินข่วยตะกั่วนี่หว่าสนเอ็น
พี่บิมอยู่ไหน
เห็นชื่อขาวไหม ลูกวัวลูกวัวลูกวัว ตายแล้ว เอา เราจะมีหินใช้แบบไม่มีวันหมด
พี่บิมอยู่ไหน Oh my god, this is spicy.
มึงเดินมาจากทางไหนเนี่ย เราเดินมาจากทางไหนนี่ด่ะ
โอ้
เราเดินจากทางไหน
หันหลังกับ ขึ้นเขา
มันดิ แม่ขึ้นภูเขาเหรอ กูกลับไป
หันไปด้านหลัง นี่มาทางนี้ใช่ นี่
เออ ตามภูเขาใหญ่อะ
เขาใหญ่ ทางข้างหลังตรงนี้ใช่
เออ เตี้ยงไปอ่ะ
นี่ใช่
ภูเขาไหน
ไปอีก
เขานี่ใช่
เออ
นู่นน่ะเห็นยอดยัง
น้องจะตายแล้ว
กูจะอยู่ตายแล้ว
น้องเหลืออีก4 หลอด
นี่ก็
ฮะ
ให้ นี่ก็เห็นแก
เออ
เห็นยัง
เอาแล้วไม่กูเอาเครื่องมือ นี่ยังไงมันใหญ่ ของวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวมึงจะตายแล้ว3แล้ว
ปรับมันมาไม่อยู่แล้ว
กูไม่บินเลยตั้งเยอะ
โอ้ น้องจะฟังไงเนี่ย
จบกูตรงไหนกูไม่รู้เนี่ย ไปหาเอา
น้องเดินมาเรื่อย
อย่าไปเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
ผมขอโทษนะ ไอเด็ก XXL มันหลงนะ
น้องหนีน้อง
มึงช่วยหาชื่อดิ
ไปที่จุดเกิด
เนี่ยที่สร้างบ้านเราเอล
นั่นน่ะที่พังบ้านเหรอ
ใช้ทีพีได้ไหมนี่
ไม่ได้
เจอหินแล้วใช่
จะตอนกลางคืนแล้วโอ้ my god
น้องวิ่งไปไหนอ่ะ
ได้ไหม
พ่อไปไหน พ่ออยู่ไหน พ่อไปไหน
ไม่ได้ แอลดอกเดินมึนดอก กูจะรู้ไม่ดีนี่
กูจุดเริ่มต้น
ฮะ
จุดเกิดแล้ว
จุดเกิดอยู่ไหนเล่า เนี่ยมาแล้วจุดเกิด
แล้วก็ มา ไปทาง
ไม่ใช่ละ
จุดเกิดที่มันหา
โอ้โหเต็มสัตว์ ตายจบเรากูจะจุดเกิดแล้ว แม่งเดินมั่ว แม่งนี่กูเจอกูอยู่จุดเกิดแล้วมันอยู่ไหน
แล้วก็มานี่มานี่มานี่ ไปทางนี้เรื่อยๆเดินลงไป งำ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  มาเร็วที่นี่มีอาหารเยอะเลยงำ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 
แอลกูเดินตกน้ำแล้วสัตว์
น้องเดินไม่ตกน้ำ
ไหน
หรือว่าอีกทางไหม หรือว่าให้น้องฆ่าตัวตาย
ไม่ต้องไอ้สัตว์ เอา
ข้างล่างฆ่าตัวตาย เออเกิด
ฆ่าตัวตายแล้วกูต้องกลับไปอีก เมื่อนั่นอย่างนี้
นี่บอกไปแล้วขับเกมหมด
ปรับละ จบละ